แล้วก็นายจ้างจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย ต้องทำให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ มันก็จะสบายใจกว่าเนาะเพราะว่าเห็นหลายบ้านนะคะ
อืม
พอมีแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเนี่ยทั้งลูกจ้างนายจ้างหลบอยู่ในบ้านเลยนะคะไม่กล้าออกไปไหนใช่
ใช่ปัญหาตามมาเยอะนะ อืมเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูดูแลโลกดูแลเรานะครับช่วงหน้าบรรจงปิดคดีครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ วันที่ สี่ ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยที่กำหนดให้มีขึ้นเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกให้ทุกคนหันมาใส่ใจดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งในปีนี้จะมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ
กราบเรียนพี่น้องประชาชนให้รับทราบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้า ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ของเรื่องสิ่งแวดล้อม ที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทั่วไป ในขณะนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คณะรัฐมนตรีเริ่มมีมติ รัฐมนตรีให้กำหนดให้วัน สี่ ธันวาคมของทุกปี ให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมไทย สำหรับในปีนี้นะครับ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยนะครับทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้กำหนดธีมสำหรับงานวันนี้ขึ้นมาคือเมืองสวยน้ำใสไร้มลพิษเพียงกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขึ้นมาที่ Impact เมืองทองธานีตั้งแต่เช้าเป็นต้นไปนะครับในงานเราจะมีการรณรงค์ เราจะมีการนิทรรศการต่างๆโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการ ที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็จะมีการประชุมเสวนากัน นะฮะในวันนั้นก็ทางกรมส่งเสริมความสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้กราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีให้มาเป็นประธานในพิธีด้วยนะครับขณะเดียวกันในวันนั้น สี่ ธันวาคมของทุกปีเนี่ยนะครับก็กำหนดให้เป็นวันอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านขึ้นเพราะฉะนั้นสองส่วนรวมกันนะก็จะเป็นพลังที่จะเข้มแข็งที่จะขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันในการที่จะเข้ามาดูแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งจะมีความรุนแรงขึ้นทุกวันในโลกของเราวันนี้ครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมกันทำให้เมืองไทยของเราสวยดังคำขวัญที่ผมได้กล่าวเรียนเบื้องต้นครับขอบคุณครับ
สิ่งแวดล้อมดีชีวิตเราก็จะมีความสุขนะครับ วันนี้วันลอยกระทงมาร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามที่มีมายาวนาน ด้วยการใช้วัสดุทำกระทงจากธรรมชาติ เพื่อเป็นการช่วยดูแลโลก เพื่อให้โลกดูแลเราด้วยนะครับ
ชวนเธอมาดู มาดูห้าเช้าข่าวดี